อันนี้น่าจะทำสีใหม่ รถทุกคันที่อยู่ที่นี่มีการเชนทำสีหมดเลย แล้วเอาไปปล่อยเช่ากับพวกนั้นนะเพราะว่าเราเองก็เป็นลูกจ้างนะเขาให้เรามาเข้าในบริษัทในการตั้งแท่นจ่ายเป็นเงินเดือนให้เรานะครับ พวกอย่างเบื้องต้นคือพวกเปลี่ยนถ่าย พวก
น้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้ด้วย
ไม่ น้ำมันเครื่องก็ต่างหากแต่นี่มันเล่นเครื่องด้านในแล้วนะ พวกนี้เป็นอุปกรณ์ด้านในใช่เพราะเราเองเราจะนั่งอยู่ใน
อันนี้หนูก็ไม่มีความรู้
set up รถ reset รถอยู่ครับตอนนี้ให้กับลูกค้า ลงจากรถมา
รวมๆได้เลยตอนนี้
เคาน์เตอร์ห้ามให้ใช้โทรศัพท์นะ
ห้ามให้ใช้โทรศัพท์ก่อนนะ
โอเค นี่ซ่อมเครื่องยนต์เลยนะช่างใหญ่เลยนะ
ใช่แล้ว
ก็ไม่เป็นไรนะก็ว่ากันไปทำอะไรก็ว่ากันไปไม่มีปัญหา นะ เอาทาย
ขอบไปแค่นั้นนะ
เอาโทรศัพท์มานี่เอาโทรศัพท์มา
ไม่บันทึกวิดีโอ body cam ที่สามารถ ที่มี memory card ที่ถอดได้ง่ายๆเครื่องไหนมีก็เอาเครื่องนั้นบันทึกไป
ซ่อมไป
เขามาแล้วเอ้ยเขาไปแล้วแต่เมื่อกี้
ใช่ค่ะก็คือเสร็จแล้วเขาไปนั่นต่อ
มีสองคน
มีสองคน
ใช่ก็อย่างที่บอกมีชาวต่างชาติคนหนึ่งแล้วมีผู้หญิงคนนี้คนหนึ่ง
เป็นชาวรัสเซียแล้วก็ อ๋อคนที่ทำหน้าที่บริหารจัดการตรงนี้
ใช่ ก็เบื้องต้นยังอยู่ฮะยังไม่ได้ไปไหน แต่ว่าก็คงต้อง
แล้วที่นู่นเขาทำธุรกิจอย่างอื่น
เอาไปวางบนโต๊ะเลยครับ
ของคนเมื่อกี้เหรอคะ
ทั้งคนเมื่อกี้แล้วก็ทั้งหมดเอาออกมาเลยเปิดแล้วเอาออกให้หมดเลยจ้ะ เอาออกไปวางข้างนอกหมด ออกไป เอาออกไปจ้ะมีอีกไหมเอาออกไปเลยน้อง เอาออกไป ก็ต้องเอาออกไปเลยไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวต้องยึดเป็นพยานหลักฐานหมดในการประกอบธุรกิจพวกนี้ ที่ยึดได้เนี่ยตอนนี้ยังตรวจนับไม่หมดนะครับก็มีประมาณ 300-400 คันเป็นรถจักรยานยนต์นะฮะแล้วก็มีการถอดประกอบชิ้นส่วนนะฮะซึ่งคงต้องตรวจสอบกันต่อไปว่า รถที่ได้มาเนี่ยได้มาทางถูกต้องไหมนะครับแล้วก็มีการรถที่ได้มาจากการกระทำผิดหรือไม่นะครับนอกจากรถจักรยานยนต์แล้วก็ยังมีรถยนต์อีกต่างหากนะครับอีกประมาณ20กว่าคันนะครับซึ่งก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะฮะซึ่งเดี๋ยวก็คงส่งให้ทางพนักงานสอบสวนสภ.พะงันในการตรวจสอบต่อไปนะครับ
มีการสันนิษฐานไหมคะว่ารถจำนวนมากขนาดนี้มันมาจากที่มาที่ไหนยังไงบ้างอะค่ะ
สอบถามเบื้องต้นนะครับทางผู้ประกอบการ
ใช้งานเน็ตมาเยอะๆ